หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เปิดฟีฟ่าแล้วท่านก็เดินทางไปที่ต่างประเทศด้วย
อืม ไม่หยุดเลยนะ
นะครับ <laughs> ท่านลุยงานนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ไปสามประเทศนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรปนะครับไปฝรั่งเศสไปอิตาลีเสร็จแล้วก็จะกลับต่อมาที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นการต่อยอดแล้วก็แสวงหาความร่วมมือใหม่ๆนะครับหาโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศไทยของเรานะครับโดยนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับช่วง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ท่านนายกไปที่ ฝรั่งเศสนะครับขออภัยครับไป สิบห้าถึงสิบหก ไปฝรั่งเศสนะครับนำท่านจะนำนักธุรกิจไทยร่วมงาน
ค่ะ
Thailand France Business Forum นะครับก็จะพบหารือกับท่านประธานาธิบดีฝรั่งเศสด้วยนะครับนายมานูเอลเอมานูเอลมาครองผู้ประธานาธิบดีฝรั่งเศสแล้วก็ติดต่อ
ค่ะ
ติดตามผลความร่วมมือระหว่างกัน หลังจากนั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจะไปที่อิตาลีนะครับไปที่สาธารณรัฐอิตาลีพบหารือกับนางจอร์จาเมลานีเมลานีนะครับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐ อิตาลีเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอิตาลีซึ่งในช่วงปี
ค่ะ
หกเจ็ด เนี้ยจะครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบหกปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับขยายความร่วมมือในสาขาที่ไทยแล้วก็อิตาลีมีศักยภาพร่วมกันแล้วก็พบหารือกับนายแอตติลิโอ
อืม ค่ะ
ฟอนตานาผู้ว่าการแคว้นลอมบาร์เดียก็เป็นแคว้นสำคัญนะครับคุณผู้ฟัง ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจของอิตาลีด้วยนะครับพบหารือกับภาคเอกชนรายใหญ่ระดับโลกของอิตาลีแล้วก็จะเชิญชวนภาคส่วนต่างๆภาคเอกชนของอิตาลีให้มาลงทุนในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับจากนั้นในช่วงของปลายนะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับก็เข้าร่วมแล้วก็กล่าวปาฐกถาในการประชุม Nikkei Forum Future of Asia ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับหัวข้อหลักก็คือปีนี้ Asian Leadership
ค่ะ
in an Uncertain World พร้อมกับเสนอให้เอเชียมีความร่วมมือสำคัญในหลายด้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ